มวยไทยคือศิลปะป้องกันตัวโบราณประจำชาติไทยที่ไม่ว่าชาติใดหรือใครๆต่างก็พร้อมใจยกให้เป็นที่สุดของวิชาการต่อสู้ระยะประชิดในรูปแบบยืนสู้ที่มีความรุนแรงร้ายกาจและอันตรายจัดอยู่ใน top 5 ของโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งคุณลักษณะเด่นของวิชามวยไทยนั้นก็คือการใช้นวอาวุธทั้ง9ที่มีอยู่ในร่างกายเข้าทุ่มทับจับหักล็อกคอต่อสู้กับฝ่ายศัตรูจนกว่าจะรู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะพบแพทย์ใครจะพบพระ โดยมวยไทยนั้นถือเป็นศาสตร์ที่ต้องใช้อุบายชั้นเชิงไหวพริบและหัวคิดเป็นสำคัญหากหมายมั่นจะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามด้วยเหตุนี้ผู้ที่เชี่ยวชาญช่ำชองเก่งกาจในศาสตร์ของมวยไทยจึงมักจะถูกยกย่องและเอ่ยถึงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติอยู่หลายต่อหลายครั้งซึ่งก็มีทั้งที่เป็นขุนพลคนธรรมดาไปจนกระทั่งเป็นถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็มีให้เห็นอยู่หลายพระองค์อาทิเช่นสมเด็จพระสันเพชรที่2สมเด็จพระสันเพชรที่8หรือแม้แต่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนซึ่งกษัตริย์ตาธิราชเจ้าทั้ง3พระองค์ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นต่างก็เป็นที่รู้กันโดยทั่วว่าทรงเชี่ยวชาญในแม่ไม้มวยไทยจนไม่มีใครผู้ใดหน้าไหนจะเทียบเทียมพระองค์ได้ แต่ถึงแม้ศาสตร์แห่งมวยไทยจะอยู่คู่กับสังคมไทยด้วยความภาคภูมิใจมาช้านานทว่ากว่าที่คนภายนอกโดยเฉพาะพวกชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งหัวทองจะพร้อมใจกันให้การยอมรับนับถือว่ากีฬามวยไทยนั้นเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่มีความอันตรายร้ายกาจและน่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่งของโลกนั้นมันต้องผ่านบทโศกบทเศร้าเคล้าคาวเลือดของเหล่านักสู้มวยไทยมากมายซึ่งจะมากมายขนาดไหนนั้นรบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วต้อมวงกันเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวแอดมินจะไขให้ฟัง คำเตือนโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น เมื่อแรกเริ่มเดิมทีแม้แต่โลงผีอันพังผุก็ไม่อาจระบุที่มาของศาสตร์แห่งการต่อสู้ที่รู้จักกันในปัจจุบันว่ามวยไทยได้ชัดเจนนักรู้เพียงแต่ในอดีตมวยไทยถูกเรียกว่ามวยคาดเชือกหรือมวยโบราณซึ่งก็มักจะนำคำเรียกพื้นที่ของวิชามวยนั้นๆมาเรียกต่อท้ายเช่นทางภาคอีสานก็มักจะเรียกกันว่ามวยโคราชทางภาคใต้เรียกว่ามวยชายาทางภาคเหนือเรียกว่ามวยท่าเสาและทางภาคกลางก็มักจะเรียกกันว่ามวยลพบุรีหรือมวยพระนครเป็นต้นดังคำกล่าวที่ว่าหมัดหนักโคราชฉลาดลพบุรีท่าดีชัยยาไว้กว่าท่าเสาและแม้วิชามวยจะอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณกาลแต่หากจะพูดถึงยุคที่มวยไทยนั้นเริ่มจะแพร่หลายจริงๆก็คงหนีไม่พ้นยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะในรัชสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงโปรดปรานกีฬามวยเป็นอย่างมากถึงขนาดที่ทรงร่ำเรียนฝึกฝนจนชำนาญ นอกจากนั้นยังทรงโปรดให้มีการจัดการแข่งขันชกมวยขึ้นอยู่หลายต่อหลายครั้งซึ่งผู้ที่ชนะการแข่งขันก็มักจะได้รับพระราชทานรางวัลเป็นเงินคำกำแก้วจำนวนมากแถมยังได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์รับราชการในกรมต่างๆอาทิเช่นกรมศึกษาธิการเพื่อคอยทำหน้าที่เป็นครูคอยสั่งสอนวิชามวยให้แก่คนรุ่นหลังสืบต่อไป ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 วงการมวยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญขึ้นหลายครั้ง เริ่มตั้งแต่เหตุการณ์ที่มีการชกกันตายคาเวทีในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2471 เมื่อมีนักสู้ชาวเขมรที่ชื่อนายเจียได้ดันด้นเดินทางมาขอท้าเปรียบมวยกับนักชกชาวสยาม เพื่อหวังจะสร้างชื่อให้ลือลั่นปัตตภีนั่นเอง ซึ่งว่ากันว่านายเจียผู้นี้นั้นไม่ธรรมดา เนื่องจากสมัยที่ยังชกอยู่ที่เขมรนั้นได้ชกเพื่อนร่วมชาติจนตายคาเวทีมาแล้ว ซึ่งพอรู้อย่างนั้นพญาชลัมพิสัยเสนีนายสนามมวยหลักเมืองพระนครจึงไม่ประมาททำการส่งนักมวยสยามที่เก่งที่สุดในเวลานั้นให้ไปเป็นคู่ต่อสู้ของนายเจียนักสู้เขมร ซึ่งนักสู้ตัวแทนของสยามประเทศในเวลานั้นมีชื่อว่านายแพรเลี้ยงประเสริฐนักมวยท่าเสาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวด ด้วยหลังจากสัญญาณการชกยกแรกดังขึ้นต่างฝ่ายต่างก็ไม่ประมาทซึ่งกันและกันทั้งคู่ต่างผลัดกันออกอาวุธเพียงแค่ดูเชิงของอีกฝ่ายเพียงเท่านั้น จนกระทั่งการชกดำเนินมาถึงยกที่ 3นายเจียมวยขแมก็พลาดท่าเมื่อถูกนายแพรใช้หมัดคู่ชกเสยเข้าปลายคางอย่างเต็มแรง ซึ่งท่านี้คนไทยจะรู้จักกันดีในชื่อท่าหนุมานถวายแหวนนั่นเอง โดยหลังจากที่โดนเสยเข้าไปคางอย่างเต็มเปา นายเจียก็ถึงกับเข่าทรุดจนเกือบที่จะล้มไปแตะพื้นให้กรรมการนับทว่าด้วยเลือดของนักสู้นายเจียมวยขแมก็กัดฟันเก้งขาเก้งเข่าเอาไว้ไม่ยอมล้มลงไปง่ายๆด้านนายแพรพอเห็นว่าคู่ต่อสู้นั้นยังไม่ล้มเขาก็ไม่รอช้าสวมวิญญาณเพชฌฆาตสาวเท้าก้าวเข้ามาก่อนที่จะเหวี่ยงหมัดขวาอย่างสุดแรงเข้าที่ปลายคางของมวยขแมจนอ่อนแอแลแอละแนหงายท้องหงายไส้ลงไปกองอ้อยอยู่กับพื้นทว่าขณะที่กรรมการจะเริ่มนับทุกคนก็ต้องผงะเมื่อพบว่าร่างที่นอนอยู่บนพื้นนั้นสิ้นลมหายใจไปซะแล้ว โดยเหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตกใจและโกลาหลไปทั่วทั้งสนามมวย โดยการตายของนายเจียมวยขแมทำให้นายแพรต้องถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาในทันที แต่ด้วยเพราะการวิ่งเต้นของนายสนามมวยเวลานั้นในที่สุดนายแพรก็ได้รับการปล่อยตัวในคืนเดียวกันนั่นเอง ส่วนนายเจียนักสู้ชาวขแมก็เท่ากับว่าตายฟรีไปในงานนี้อย่างไรก็ดีหลังจากเหตุการณ์ที่มีการตายกันเกิดขึ้นในการชกมวยกระทรวงมหาดไทยจึงได้ออกประกาศสั่งห้ามชกมวยคาดเชือกไปทั่วราชอาณาจักรโดยให้หันมาสวมนวมในการต่อสู้แทนนับตั้งแต่นั้นพร้อมกันนี้ก็ได้มีการปรับแก้กฎกติกาหลายอย่างของการชกมวยเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยเช่นการห้ามใช้หัวโขกเป็นต้น โดยหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามวยไทยในอดีตนั้นสามารถใช้หัวโขกกันได้แต่ทว่าเพื่อให้เป็นการกีฬาจึงได้มีการยกเลิกไป ซึ่งพอเมื่อมีการกำหนดกฎกติกาแบบตายตัวขึ้นมาเป็นทางการส่งผลให้หลังจากนั้นได้มีการสร้างเวทีมวยมาตรฐานขึ้นแห่งแรกของประเทศไทยนั่นก็คือเวทีมวยลุมพินีและเวทีมวยราชดำเนิน ซึ่งเวทีมวยทั้งสองก็ยังใช้จัดการแข่งขันมวยไทยมาจนถึงปัจจุบัน โดยหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายชาตินิยมจึงมีการกำหนดชื่อกีฬามวยโบราณว่ามวยไทยพร้อมทั้งออกพระราชบัญญัติมวยไทยขึ้นเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่นั้นทว่าแม้จะมีการกำหนดชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่ามวยไทยแล้วแต่พอเวลาไปคุยกับพวกคนต่างชาติเข้าจริงๆคนไทยเราดันไปใช้ชื่อว่าไทยบ็อกซิ่งเนื่องจากกลัวว่าจะไม่ทันสมัยขายขี้หน้าพวกฝรั่งเขาส่งผลให้ในเวลาต่อมาได้มีการพยายามที่จะเคลมมวยไทยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อจู่ๆชาวญี่ปุ่นที่ชื่อโอซามุโนกุจิก็ได้ประกาศตัวต่อหน้าสาธารณชนว่ามวยไทยหรือไทยบ็อกซิ่งนั้นลอกเลียนแบบวิชาการต่อสู้ของเขาที่คิดค้นขึ้นมาเองซึ่งวิชาที่โอซามุโนกุจิเป็นผู้คิดค้นนั่นก็คือวิชาคิกบ็อกซิ่งนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วเพราะอะไรทำไมยังไงมวยไทยถึงกลับมายิ่งใหญ่ดังเช่นในทุกวันนี้ได้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับแอดมินจะได้มีแรงทำคลิป EP ต่อไปส่วนข้อผิดพลาดที่กำลังมีกันอยู่ในปัจจุบันระหว่างมวยไทยกับกุนขแมร์นั้นแอดมินมองว่าอีกฝ่ายเขาน่าจะเน้นฮาไม่เน้นฮิตนะครับพอดูแต่ละท่าของพี่แกที่เปิดเผยออกมานี่ไม่รู้อะไม่ได้เหยียดนะแต่แม่งฮาจริงๆและสุดท้ายท้ายสุดแอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับและสวัสดีครับเอาแอดมินไปฆ่าให้ตายแอดมินก็รักคุณผู้ชมไม่เสื่อมคลายเด้อครับเด้อ
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่ ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต่อจากนี้สิ